ครับผมโอฬาร ไชยประวัติครับเป็นคนเมืองแพร่เกิดที่แพร่ ได้มีโอกาสดำรงตำแหน่งอดีตรองนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยปัจจุบันนี้ก็เป็นนักวิจัยอิสระ วันนี้ได้ลิ้มรสแกงฮังเลแช่เยือกแข็งมีความรู้สึกเหมือนกับตักมาจากแกงที่บ้านเลยรสชาติเหมือนกับทำจากครัวที่บ้านที่จังหวัดแพร่แล้วก็มีความเข้มข้นความอร่อยเนื้อนุ่มชิ้นโตมีไขมันแทรกซึ่งทำให้รสดีมากแล้วก็กลมกล่อมดีเป็นอย่างยิ่งทำให้นึกถึงวัยเด็กทานแกงฮังเลจากหม้อที่บ้านเข้าใจว่าตำรับเนี้ยเชฟชุมพลมิชลิน2ดาว เป็นผู้นำมาปรับปรุง โดยยังรักษาความเป็นแกงฮังเลดั้งเดิม ที่ HEAVEN CUISINE สามารถผลิตอาหารแช่เยือกแข็งได้ดีขนาดนี้เป็นเพราะมีโรงงานที่ได้รับการสนับสนุนจากทางราชการบวกกับผู้แทนราษฎรของจังหวัดแพร่ผู้บริหารจังหวัดประชาชนสมาชิกชุมชนร่วมมือกันทำให้เกิดสินค้าตัวนี้ขึ้นมาเป็นการต่อยอดจากการทำสินค้า OTOP แบบชาวบ้านแล้วก็ปรับปรุงให้มีความเป็นมาตรฐานและมีความเป็นสากลสามารถที่จะนำผลผลิตดังกล่าวออกจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศได้คล้ายๆกับหลายๆสินค้า OTOP ในจังหวัดแพร่เริ่มตั้งแต่สุราพื้นบ้านที่เรารู้จักกันดีในนามของเหล้าเสียบที่อำเภอ2แล้วก็ยังมีผ้าทอคุณภาพสูงนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของสินค้า OTOP ในจังหวัดแพร่ที่ได้รับการพัฒนานำเสนอออกสู่เป็นสินค้า OTOP เกรด PREMIUM สู่ตลาดในประเทศไทยและตลาดโลกได้ครับ แกงฮังเลเป็นหนึ่งใน 252 ชนิดของอาหารแช่เยือกแข็งที่ HEAVEN CUISINE จัดทำแล้วก็นำเสนอออกสู่ตลาดผมมีความมั่นใจว่าด้วยรสชาติที่ปรับปรุงจากรสชาติดั้งเดิมของทุกภาคของประเทศไทยก็จะทำให้ อาหารแช่เยือกแข็ง ของ HEAVEN CUISINE ทั้ง 252 ประเภทเป็นที่นิยมของประชาชนทั่วไปทั้งในประเทศไทยและก็ในต่างประเทศ